สวัสดีครับ ผมนะครับเด็กนักเรียนบ้านผู้สร้างโฮมสคูลนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีลูกค้าเอาไฟฉาย แอล อี ดี มาให้ซ่อมนะครับ เป็นไฟฉาย แอล อี ดี ติดคาดหัวนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาให้ทุกคนดูอาการนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าลูกค้าบอกว่าไม่ได้ใช้นานนะครับ แล้วก็มีตัวลูกปืนหลุดออกมาด้วยนะครับ จากข้างหน้านะครับนี่นะครับ ก็เอามาให้ที่ร้านผมทำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าลูกปืนตัวนี้จะอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Wow.
ไปชมกันเลยนะครับ ไป โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็ได้ลองชาร์จแบตดูนะครับ ปรากฏว่ามันชาร์จไม่เข้านะครับ ก็เลยต้องรื้อนะครับ ผมก็รื้อไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็รื้อไปนะครับ ก็ไปเจอแบตนะครับ แบตมันเสียนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็เช็คดูแบตเตอรี่นะครับ ว่ามันเสียจริงหรือเปล่านะครับ ก็เลยถอดเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้มานานนะครับ มันก็ไม่มีการชาร์จนะครับ มันก็เลยจะทำให้แบตเสียนะครับ ก็เลยเราต้องเปลี่ยนนะครับ ผมก็ได้เอาแบตเตอรี่ใหม่มานะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ตัวใหม่นะครับ ก็ ก็ลองเช็คไฟดูนะครับ ทีนี้ก็ทำการเชื่อมขั้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เป็นการเชื่อมขั้วนะครับ ผมก็ได้เชื่อมไปนะครับโอเคนะครับ ผมได้เชื่อมขั้วไปได้ข้างนึงนะครับ ก็จะมาบอกเทคนิคให้นะครับ ก็คือขั้วแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราจะเชื่อมนะครับ จะให้มันติดนะครับ เราต้องใช้มีดคัตเตอร์นะครับ หรือว่าของมีคมนะครับ กรีดให้มันเป็นรอยก่อนนะครับ ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ หรือว่าไขควงปากแบนก็ได้นะครับ ผมใช้ทั้งสองอย่างนะครับ ที่แรกก็ใช้ปากแบนก่อนนะครับ ในการขูดนะครับ ทีนี้ผมก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ นี่นะครับ คืออันที่สองนะครับ แล้วก็เชื่อม แล้วมันจะติดดีนะครับ แล้วก็ทนทานมากนะครับ นี่นะครับ ก็ลักษณะมันนะครับ นี่แน่นแบบนี้เลยนะครับ ก็ผมไม่ได้เชื่อมผิดขั้วนะครับ สายมันของมันอันเก่าเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าข้างในเขาติดในบอร์ดเมนบอร์ดนะครับ เป็นขั้วแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่สามารถสลับได้นะครับ ถ้าเกิดว่าสลับมันก็อาจจะไม่ติดนะครับ นี้ผมก็เลยทำขั้วให้ถูกนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเสียบเข้าไปนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะเสียบแล้วมันจะเสียไหม ผมก็เลยขอลองแกะดูในแผงวงจรหน่อยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับคือข้างหน้ามันครับ ผมก็ได้ลองแกะดูแล้วนะครับ แป๊บหนึ่ง
Wow.
ว่าข้างอ่าสปริงมันมาสปริงมันก็หล่นลงมาเลยนะครับ มันน่าจะอยู่ข้างในนะครับ เป็นตัวปรับซูมนะครับ น่าจะมีอะไรอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองแกะกันนะครับ แต่ตอนนี้ขอประกอบไฟก่อนนะครับ โอเคนะครับ ไปดูกันเลย โอเคนะครับ หลังจากที่ผมประกอบเสร็จนะครับ ก็ได้เรื่องได้ราวนะครับ ก็เปิดติดนะครับ หลังจากที่ใช้เวลาเช็คขั้ว
Wow.
แบตเตอรี่ตั้งนานนะครับ เพราะว่ากลัวเสียนะครับนี่นะครับ มันก็จะติดนะครับ ไฟเขามีสามสีนะครับ ก็เป็นระบบใหม่นะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ระบบนี้ ก็ทีนี้นะครับ ผมก็จะมาใส่สปริงหาตัวสปริงใส่ในนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่รู้ที่นะครับว่ามันอยู่ยังไงนะครับ แต่ว่าเห็นสปริงหลุดออกมาจากข้างในนี้นะครับ ก็ถ้าสปริงอยู่ก็น่าจะมีอันนี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ โอเคครับ เมื่อกี้นะครับ หลังจากที่หามาพักหนึ่งนะครับ ผมก็ได้เจอแล้วนะครับ ก็มันเป็นสปริงมันจะอยู่ในรูนี้นะครับ แล้วก็มีลูกปืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ จะมีร่องอยู่นะครับ เอาไว้คอยปรับให้มันดังแต๊ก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 นะครับ ก็คือตัวปรับมันแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้จะทำให้ให้เลนส์มันขึ้นลงนะครับ โดยใช้ตัวนั้นบิดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนประกอบกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็ไฟฉายตัวนี้นะครับ ได้เปลี่ยนแบตนะครับ ก็ใส่ลูกปืนปรับขึ้นอ่าปรับซูมนะครับ ที่เขาว่ามันหลุดออกมานะครับ ก็ปรับเรียบร้อยนะครับ ก็ ดังดีนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ตังค์กินขนมแล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับ แล้วชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ บาย